ปราณีธัญเจริญ เคยอาศัยอยู่กับครอบครัวในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลแก่งดินสอ เคยมีที่ดินอยู่อาศัยและทำกินประมาณ 3 ไร่ เมื่อมีการเวนคืนที่ดิน ตนเองและครอบครัวได้รับค่าชดเชยเป็นเงิน 1 ล้านกว่าบาท อันดับแรกคือได้นำเงินไปซื้อที่ดินทำกินได้ประมาณ 20 ไร่ ได้ยังพอเหลือเพื่อเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพใหม่ ซึ่งปัจจุบันตนเองและครอบครัวได้ย้ายมาอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลแก่งดินสอเหมือนเดิม และที่สำคัญคือการมีอาชีพใหม่ เพิ่มขึ้นจากการทำการเกษตรนั่นเอง เช่นเดียวกับโชติกาบุญคำ ชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลแก่งดินสอ ที่ได้อพยพตนเองและครอบครัวไปอยู่ที่หมู่ที่ 9 ที่ถือว่าได้รับโอกาสใหม่ในการดำเนินชีวิต ถึงแม้ว่าตนเองยังมีความรู้สึกที่ยังอยากอยู่ที่เดิมมากกว่า แต่เนื่องจากเห็นประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่า ตนเองได้นำเงินค่าชดเชยจากโครงการมาซื้อที่ดินใหม่จำนวน 2 ไร่ และเก็บออมเงินมาทำการค้าขายและเปิดร้านคาแคร์ ส่วนที่เลือกออกมาจากที่ทำกินเดิม เพราะที่ดินใหม่ติดถนนใหญ่ และคาดว่าจะสามารถประกอบอาชีพใหม่ได้ดีในอนาคต